สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube แฟนคลับลุงพล ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลามีการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube นะชู Channel ได้พูดไว้ดังนี้ครับ และที่พูดอยู่ทุกวันนี้น่ะ เอามาพูดอย่างนี้ เอาเหตุการณ์คนนั้นคนนี้มาพูด เอามาจากไหน จะอ้างบอกว่า เอามาจากญาติพี่น้อง เอามาจากพยานแวดล้อม เกี่ยวข้อง ผมถามนิดนึง สมัยก่อนน่ะ ย้ายมาอยู่ฝั่งนี้ ก่อนที่คุณไปอยู่ฝั่งโน้น ใครเขาจะให้ข้อมูลคุณ ไม่มีใครเขาเล่าหรอก เพราะฉะนั้นน่ะ มันมีข้อสงสัยตรงที่ว่า คุณเอง สำนวนในการบอกเล่า ซึ่งเป็นพยานบอกเล่า คุณมีติดเดียวเอง มีเวลาเพียงน้อยนิดในคดีที่อยู่ในสำนวนเผลอๆน่ะ ถามแป๊บเดียวจบ คุณไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ มันตัดออกไป คุณน่ะต้องนำเสนอในแง่ของความสงสัย ไม่ใช่พูดพูด รู้ทุกเรื่อง ถ้าอย่างนี้น่ะ คุณมีพิรุธ คุณไม่ได้เกี่ยวข้องกับเวลากับไทม์ไลน์เลย แต่รู้ทุกเรื่อง คุณมีพิรุธ คุณควรไปซักซ้อม พวกของคุณดีๆ แล้วที่คุณพูดว่าถึงเวลาคุณถูกเบิกความไปขึ้นศาล ท่านทนายถามมาอย่างนั้นอย่างนี้ เดี๋ยวคุณซัดทนายหน้าหงาย คุณน่ะปากแข็ง ใครซัดใคร คุณเข้าใจผิดหรือเปล่า เขาก็ไม่ได้มาซัดคุณหรอก ถ้าเขาซัดน่ะเรียกว่าข่มขู่ เขาก็ถามไปตามกระบวนการที่เขาร่ำเรียนมา วิธีการเขาเรียนมาตามนี้คุณก็พูดไปเหอะ เขาเป็นทนายความฝ่ายจำเลยนะ เขานั่งฟังเขามีหน้าที่ถามค้านคุณน่ะ ไม่ได้ชี้นำ เขาจะถามค้านคุณทุกเรื่อง แล้วเป็นหน้าที่ของเขาด้วย คุณก็ไปเตรียมตัวตรงนี้ดีกว่าว่าจะตอบยังไง แค่เขาถามมาคำถามด้วย เขาแกล้งไปถามไปเรื่อยๆ แล้วคุณเล่าได้หมด แค่นี้คุณก็แย่แล้ว คุณเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดได้เป็นฉากๆ คุณแย่นะ เพราะเรื่องได้หมด เพราะอะไร เขาจะถือว่าคุณน่ะ เป็นพยานแวดล้อมที่ไปปรักปรำ คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะไปพูดนอกเรื่องจากสิ่งที่คุณรู้ที่คุณพูด คุณอย่าลืมนะว่าสำนวนการไต่สวนมูลฟ้อง เขารับเรื่องเรียบร้อยแล้ว เขามีหมดแล้ว พยานฝั่งโจทก์กี่ปาก ถ้าคุณพูดเกินเลย คุณก็ยิ่งโดนมาก ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้ว ได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้อยากจะฝากถึงหนูผีว่าอย่ามโนอย่าเยอะ เอฟ ซี ครับ เรื่องที่มันน่ะเคยเอาน้องไปไว้ตีนเขาจำได้ไหมครับ เอาน้องไปซ่อน ผมบอกเลยว่างานนี้น่ะมันจุกแน่นอน เพราะมีคนเห็นมัน ขอบคุณพยานท่านนี้นะครับ ที่ให้ความเป็นธรรม มึงเตรียมรับกรรม บอกไว้เลยนะ เตรียมรับกรรม พบพยานปากเอก และหลักฐานใหม่ๆ ที่จะโยงไปหามัน เพราะฉะนั้นน่ะ มึงน่ะปากดีไปเหอะ มึงว่าทนายไปเหอะ เอฟ ซี จำได้ไหมครับ ว่ามีคนเห็นชายใส่เสื้อสีส้ม เดินเลาะตีนเขา และมันน่ะจะมีภาพภาพหนึ่งที่มันลงภาพไว้ใน Facebook ใส่เสื้อสีส้ม จำเหตุการณ์นี้ได้ไหมครับ มันก็มีเสื้อสีส้มที่มันใส่แขนยาว นั่นแหละครับ มึงเตรียมมีชาวบ้านเขาเห็น เพราะฉะนั้นน่ะ มึงเตรียมรับกรรมกับสิ่งที่มึงทำ มึงออกมาตอบกูด้วยนะ มันดูผมทุกคลิป มันดิ้น มันด่าผมว่าผมมั่ว มึงออกมาตอบคำถามนี้ด้วย เรื่องแหวนที่พบอีก เรื่องถุงมือที่พบ เรื่องที่มันไลฟ์สดว่างานสำเร็จแล้ว ออกมาตอบคำถามเหล่านี้ให้ได้ด้วย ไทม์ไลน์ของมึงน่ะ เพราะมีคนเห็นมึง คนในหมู่บ้านนี่แหละ เตรียมรับกรรมกับสิ่งที่มึงทำ อันนี้น่ะ ผมไม่ได้พูด เอามัน เอาแค้นนะ ที่ผมพูดน่ะ อยากให้มันรู้ตัวเสียบ้างว่าอย่าดิ้นมาก ยิ่งดิ้นมากน่ะ ยิ่งเข้าตัวมึง เพราะฉะนั้น พยายามอย่าดิ้นเยอะ ยิ่งดิ้นยิ่งเข้าตัว ออกมามโนทุกอย่าง ก่อนหน้านี้ลุงกับป้ากับแม่น้องผลไม้ เขาสนิทกัน นี่คือไทม์ไลน์ของลุงกับป้า ส่วนของมันน่ะ ก่อนหน้านี้มันไม่เคยถูกกับเขาเลย ทะเลาะกันจะเป็นจะตาย เรื่องของธุรกิจหนูพุก หรือเรื่องที่หลานทำหนูมันตาย เรื่องเงินต่างๆที่มันยืมเขาไป มีปัญหามีปมเรื่องนี้ ขึ้นมาน่ะ แรงจูงใจของมันคือแค้น เห็นลุงกับป้าน่ะ เขาสนิทกับแม่น้องผลไม้ มันก็เลยแค้น จุดเกิดเหตุที่มันทำเลวระยำไว้ เตรียมตอบสังคมได้เลย ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้ว ได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้จะมาฝากข้อความถึงแม่น้องผลไม้นะครับ ฝากถึงเรื่องให้ดูแลปลาส้มให้ดีๆ ถ้าแม่ไม่ดูแลปลาส้มให้ดีๆ ระวังหนูผีมันจะไปทำร้ายปลาส้ม ระวังจับปลาส้มไปย่าง เหมือนกับที่ผ่านมา หมาที่ตายไปไม่ต้องแปลกใจ มันเอาไปต้มกิน ถึงปากหมาเหมือนทุกวันนี้ วีรกรรม หนูผี มากมาย มันน่ะอาจจะเก่งในเรื่องของโซเชียลแต่มันจะเดียวดายหน้าบัลลังก์ หลาย คนน่ะอาจจะสงสัยวีรกรรมของหนูผีโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยสิ่งที่ผมพูดไปน่ะคือความจริงคิดวิเคราะห์แยกแยะ มึงว่าไปเถอะ ถึงเรื่องทนาย สิ่งที่มึงพูดน่ะ ไม่เป็นความจริงเลย แซะไปเรื่อยๆให้ เอฟ ซี ได้ฟังและตาสว่างอาแปะตอนนี้น่ะใกล้ทิ้งหนูผีแล้วเพราะอะไรเพราะพฤติกรรมของมันน่ะเป็นคนก้าวร้าว พูดอะไรไม่ฟัง แล้วก็วีรกรรมที่มันทำไว้กับครอบครัวเขาคงรับไม่ได้พอเกิดเหตุที่อาแปะไม่ชอบพฤติกรรมและวีรกรรมหนูผีก็เลยถอยห่างเพราะไอ้นี่น่ะเตือนยาก ผมน่ะฝากถึงอาแปะ พ่อแม่มันน่ะ ยังไม่ฟังเลย แล้วอาแปะเป็นใคร มันจะมาฟังเหรอตอนนี้น่ะ มันได้ทำการเอาข้อมูล ของอาแปะไปฝากบุหลัน อาแปะ รู้ไหม สิ่งที่อาแปะ โดนน่ะอย่าไปให้ท้ายคนชั่วชั่วจริงเอาข้อมูลของอาแปะไปส่งให้บุหลอน คนประเภทนี้ น่ะ ดีแล้วที่ อาแปะถอยออกห่างออกไป หนูผีน่ะถูกอาแปะทิ้งไปแล้วเหลือแต่บุหลอนที่ส่งข่าวกันอยู่ ความลับแตกแล้ว เอฟ ซี คงรู้นะครับว่าอาแปะคือใคร
ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้จะฝากถึงหนูผี มึงมาฟังและจงทำความเข้าใจ กูนี่นะ ท้ามึงขึ้นเขาเอาไหมหนูผี และการที่ทีมงานทนายมึงนี่นะเสือกทุกเรื่องเลย การที่ทีมทนายขึ้นไป ท่านขึ้นไปหาหลักฐานพยาน ว่าช่องทางไหนน้องจะขึ้นได้ง่ายๆไหม และการที่ขึ้นเขาไป บอกแล้วว่าเขาน่ะไปหาหลักฐาน ออกมาดิ้นว่า ให้เขาน่ะขึ้นไปโดยที่ไม่ได้ใช้ น้ำสิ ไม่ต้องกินน้ำสิ ไม่ต้องดื่มน้ำเครื่องดื่ม กูท้ามึง ขึ้นมานี่มาเสือกทุกเรื่องเสนอทุกเรื่อง สิ่งที่มึงสงสัยเนี่ย กูต้องตอบแล้วนะ การที่ท่านทนายขึ้นไปเพื่อที่จะไปดูว่า ช่องไหนขึ้นได้เป็นยังไง น้องหมาจะพาขึ้นได้ ไม่ต้องยุ่ง แน่จริงน่ะ มึงขึ้นดิ วันที่มีคนโทรไปหามึงว่าน้องหาย มึงรีบกลับมาทำไม แล้วทำไมไม่ขึ้นเขา ไม่ออกตามหาน้อง แต่ไลฟ์สด ข้อความที่บอกว่า น้องปลาส้ม พาน้องขึ้นเขา เขาไม่ตัดมึงออกนะ มึงระวังสิ่งที่มึงทำไว้ เอาน้องไปปล่อยไว้ตรงไหน จำเหตุการณ์นี้ได้ไหม ก่อนที่น้องจะหายน่ะ น้องไปเล่นฟาร์มหนู โกรธแค้นกันน่ะ ที่น้องทำหนูมันตาย เขาสงสัยมึงแล้วนะ ว่ามึงเอาน้องไปทิ้งตรงไหน ทิ้งบริเวณหลังบ้านนั่นแหละ แกล้งแล้วพลาดไง แกล้งแล้วลืม ลืมไว้ยังไง น้องก็หลงสิครับ ปลาส้มตามไป ปลาส้มเห็น คือพระเอกเลย ถ้าพูดได้น่ะ มันคงพูดว่าคือมึงนี่แหละ